สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 ธันวาคม 2568 นะครับ เป็นวันที่ 3 นะครับของการจัดงานเทศกาลไหมนานาชาตินะครับ โซนทางนี้ก็จะเป็นโซนที่ ทางเข้าทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งงานไหมนะครับจะมีทางเข้าอยู่หลายโซนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ก็จะเป็นทางเข้า อยู่3-4 ทางนะครับ ทางโรงเรียนสนามบินนะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็ฝั่งทิศใต้นะครับ เป็น ถนนหน้าเมืองถนนกลางเมืองนะครับ แล้วก็อีกฝั่งโซนทิศตะวันตกนะครับ ก็จะเป็น ทางถนน มณีวันนะครับ ซึ่งมาจากชุมแพก็จะเป็นทางเข้าได้ทางบขส.เก่านะครับ บรรยากาศงานไหมปีนี้นะครับ ก็ คนคึกคักนะครับ คนคึกคักนะครับสินค้าไปดูสินค้านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะเป็นการถ่ายโซน ฝั่ง ทางทิศตะวันตกนะครับ ถนนเส้น หน้าเมืองนะครับ ถนนเส้นหน้าเมือง ทาง เข้าบริเวณสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นนะครับ โอเค วันนี้จัดหนักจัดเต็มเลยครับ ที่ว่าจัดหนักจัดเต็มก็คือ จะพาเดินชม ยาวๆเลยครับว่า งานเทศกาลไหมนะครับ มีสินค้าอะไรบ้างนะครับ มีสินค้าอะไรบ้างแล้วก็ คนที่มาเดินเนี่ยเยอะหรือเปล่าครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลางๆนะครับ ซึ่งความแปลกใหม่ของปีนี้ก็คือถนนเส้นกลางนะครับ ก็จะเป็นการปูด้วยหญ้าเทียมนะครับ ให้คนเดินนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นขายอาหารเช่นเดิมนะครับ เป็นกิจกรรมนะครับ อันนี้ไก่ระเบิดครับผม ไก่ระเบิดชาตีนนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับ ฝากอุดหนุน ร้านนี้ด้วยนะครับโอเค ครับ ในงานแม้ก็มีของเล่นนะครับ ของเล่น มีผู้ประกอบการร้านค้าร้านใหญ่ ๆ อย่างนี้ก็มีนะครับ อันนี้เป็นกางเกง ขาสั้นนะครับ รวมกางเกงทั้งหมดเลยนะครับ เข้ามาด้านในคนเริ่มเยอะแล้วครับทุกท่าน ท่านใดที่กำลังรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์นะครับแล้วก็ กดคอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการเผยแพร่ งานเทศกาลไหมนะครับที่จริงนะครับงานเทศกาลไหมก็จะเป็นการจัดงานอยู่ที่บริเวณ ใน พื้นที่ของศาลากลางจังหวัดขอนแก่นครับด้านในนะครับก็จะมีการ จัดงานของงานประเพณีผูกเสี่ยวนะครับงานแสดงศิลปวัฒนธรรมของ กลุ่มงานองค์กรต่างๆนะครับส่วนรอบๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ เป็นผู้ประกอบการร้านค้านะครับที่มาขายนะครับ ทราบว่าบางร้านนะครับก็ ราคาอยู่ที่ล็อกละ 10,000นะครับบางล็อกก็ 90,000 30,000นะครับตามทำเลนะครับ ดูนะครับว่าวันนี้เรามาเดินเราจะเจอคนรู้จักหรือเปล่า กะละแมนะครับ ตำใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ เมื่อกี้เป็นข้าวเม่านะครับที่สำคัญนะครับร้านค้าทุกร้านนะครับเข้าคนละครึ่งเกือบทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ปอเปี๊ยะนะครับปอเปี๊ยะใหม่ๆสดๆครับ อันนี้เพิ่งเดินเข้ามาประมาณ50 เมตรนะครับ ตรงด้านหน้านะครับก็จะเป็นตรง สี่แยกแรกนะครับซึ่งด้านขวามือก็จะเป็น สำนักงานป่าไม้นะครับสำนักงานป่าไม้แล้วก็ตรงข้ามสำนักงานป่าไม้ก็จะเป็นสำนักงานปปส.นะครับ อันนี้โกโก้ป้ายแดงนะครับ นี่เป็นข้าวเม่านะครับแล้วก็เป็นข้าวแตน เป็นข้าวแตนแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ซีฟู้ดนะครับรสเด็ด เป็นโซนอาหารทะเลครับถ้าเป็นอาหารทะเลก็จะมีอาหารแห้งนะครับอาหารสด ตักใหม่ๆสดๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ ร้านที่ ออก ในสื่อโซเชียลนะครับที่เป็นแบบว่าตักกุ้งตักเรือวันนี้ผมจะพาเดินชมให้ดูนะครับ
ด้านในกันเลยพี่แวะได้ก่อนได้นะคะผ้าด้านนี้ มาชมได้นะคะไปได้ก่อนได้จ้า
อันนี้หอยนางรมครับ อันนี้ไข่หมึกครับ
100 บาทเลยค่ะทุกคนค่ะราคาตัวละ100นะคะผ้าแบรนด์น้ำนี่เลย เดี๋ยวเชิญงานร้อยเดียวกันเลยค่ะ4,000 บาทเลยค่ะ ไม้แดงร้อยเดียวใช้เอ็มร้อยเดียวค่ะพี่
นี่เป็นซูชินะครับ พอมาถึงสี่แยกตรงนี้นะครับ สี่แยกตรงนี้ด้านขวามือก็จะเป็นโซนเด็กเล่นนะครับโซนของเล่นนะครับ คนก็จะประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย พ่อแม่น้องๆนะครับพาเด็กเข้ามาเล่นนะครับ สักครู่นะครับโอเค โซนของเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ เนื่องจากโซนฝั่งนี้จะเป็นโซนทางเข้านะครับก็คนเยอะนิดนึงนะครับ ท่านที่จะเข้ามานะครับจะลำบากนิดนึงก็คือว่า สิ่งที่ลำบากที่สุดเลยก็คือว่าสถานที่จอดรถนะครับ สถานที่จอดรถจะค่อนข้างหายากนะครับถ้าไม่มาแต่หัวค่ำนะครับ สำหรับที่เอกชน ให้เช่าจอดนะครับก็อยู่ราคาที่คันละ80 บาทนะครับ อันนี้เป็นโซนเด็กเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะกลับนะครับผมจะไม่เดินกลับขึ้นไปนะครับ กลับขึ้นไปนะครับเดี๋ยว เดินไปอีกสักนิดหนึ่งนะผมจะพาวนกลับมานะครับ ของเล่นก็จะเป็นสไตล์แบบเดิมๆนะครับ เดิมๆเลย ดูน้องตุ๊กตาตัวนี้นะครับสู้ชีวิตมากครับ เดี๋ยวผมขอเดินกลับนะครับ คนเยอะมากครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปฝั่งขวาก่อนนะครับ โอเค แล้วเดินไปฝั่งขวามือก่อนนะครับ สินค้าก็จะมีประมาณนี้ครับทุกท่าน มีประมาณนี้เลยนะครับเป็นของ มือหนึ่งทั้งนั้นนะครับท่านใดที่จะ มาซื้อมาจำหน่ายนะครับโปรดศึกษาข้อมูลดีๆนะครับ ศึกษาข้อมูลดีๆนะครับ ถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ศึกษาข้อมูลดีๆแล้วก็ดูให้ละเอียดนะครับ โอเคโซนนี้นะครับจะเป็นโซน จากสำนักงานป่าไม้ไป เดินไปที่ บขส.เก่านะครับ ก็เป็นทางเข้าเหมือนกันครับโซนนี้จะมีลานจอดรถอยู่ที่ประมาณ20ประมาณ15ไร่นะครับถ้าตามดูตามในเพจนะครับ15ไร่ คันละ80บาทนะครับท่านก็สามารถเข้ามา จอดได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะ ไปจอดที่ไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับชมจุกๆไปเลยนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมทุกร้านนะครับ เป็นทุกร้าน โอเค หอยทอดนะครับขนมจีนนะครับวันนี้มีมาเปิดใหม่อยู่ที่โซนทางนี้นะครับโซนทางบขส.โซนทางบขส.เก่านะครับปกติก็จะไม่มีโซนอาหารนะครับก็จะเป็นโซนของเล่นนะครับก็ มีมาเพิ่มนะครับ ต่อมาเป็นร้านแว่นตานะครับ ร้านค้าเยอะมากครับท่านที่ เดินเข้ามานะครับในงานไหมก็ขอแนะนำสิ่งหนึ่งก็พก ตังมาเยอะๆเลยครับพกตังมาเยอะๆเลย รับรองว่า ใช้เงินหมดแน่นอนนะครับ ท่านที่ชมอยู่นะครับ เขาบอกว่าท่านใดที่มางานเทศกาลไหมแล้วนะครับไม่ได้ชม ไม่ได้เดินแล้วก็ไม่ได้ซื้อสิ่งหนึ่งก็คือ จะเป็น อะไรล่ะมะขามหวานนะครับมะขามหวานนะครับท่านที่ซื้อนะครับ ซื้อแล้วนะครับลองคอมเมนต์ดูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนงานเสื้อหนาวนะครับ โอเคสุดแล้วครับผม มีร้านหนึ่งนะครับติดป้ายใหญ่มากครับเป็นโซนเสื้อผ้าเกาหลีนะครับราคา20 บาทนะครับเราไปดูว่า ราคา20 บาทนี้ ในร้านจะมีราคาไหนบ้างนะครับมีทั้ง60นะครับ60แต่ว่าส่วนมากก็เป็น20 บาทนะครับ60ก็จะเป็นงานที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่เป็นเสื้อผ้า ได้เป็นงานเสื้อผ้ามือสองนะครับ เสื้อผ้ามือสอง เดินมาสุดแล้วนะครับคนณตอนนี้เวลาประมาณ18 นาฬิกานะครับ18 นาฬิกาคนยังไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินวกกลับนะครับเดินวกกลับเลย เดินวกกลับ มีอาหารนะครับเป็นผลไม้นะครับ อาหารผลไม้
เมื่ออาย
อันนี้ร้าน gift shop 20 บาทนะครับเป็นร้าน 20 บาท ประมาณนี้เลยของเยอะมากครับ ของเยอะมาก ผมใช้เวลาเดินนะครับผมใช้เวลาเดินประมาณ12 นาทีแล้วนะครับเดินจากฝั่งทิศเหนือนะครับถนนหน้าเมืองมาสุด ฝั่งทิศใต้ของถนนหน้าเมืองของซอยแรกของงานเทศกาลไหมนี่ครับมะขามหวาน ใช้เวลาประมาณ 12-13 นาทีนะครับตอนนี้คนไม่เยอะนะครับ ท่านที่จะมานะครับแนะนำให้มาช่วงเวลาประมาณนี้นะครับ 18 นาฬิกานะครับสามารถเดินเข้ามาได้เลยนะครับ คนไม่เยอะนะครับแต่ว่า อันนี้ก็เป็นโซน นอกๆคนเลยไม่เยอะนะครับ ถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับคนจะมาฝั่งทางศาลจังหวัดขอนแก่นนะครับทุกท่านศาลจังหวัดขอนแก่นคนจะเข้ามาทางนี้เยอะนะครับ โซนของเล่นนะครับทุกท่านโซนของเล่น อาหารทำใหม่ๆสดๆแบบนี้เลยนะครับ ขอฝากช่องด้วยนะครับช่องตามใจ ชาแนลนะครับผม เราพาเดินตลาดนะครับพาเดินตลาดพาเดินชมนะครับ สิ่งสำคัญปีนี้นะครับก็คือ มีโดม เป็นหลังคานะครับเกือบทุกร้านนะครับเกือบทุกร้านนี่เริ่มแบบนี้เลย เมื่อก่อนนะครับถ้ามางานไหมนะครับก็จะเป็น ล็อกบูธหลังคาเหล็กเฉพาะร้านค้านะครับส่วนคนเดินก็จะเดินตากแดดนะครับ แต่ว่าปีนี้ทำดีมากครับ มีกลางโดมกลางเต็นท์นะครับ นี่ร้านของเล่นครับ ท่านใดที่ผ่านมานะครับก็
แวะดูก่อนได้นะคะ ของเล่นร้อยเดียวเลย20 บาทด้านนี้จ้า
มีราคา 100 บาทนะครับ
แวะได้ดูได้นะคะ
ราคา 100 บาท ก็มีหลากหลายนะครับมีทั้ง
เอามาดูก่อนได้นะคะแวะดูก่อนได้เลย
100 บาท 120บาท 130 บาทนะครับท่านใดมีลูกๆหลานก็สามารถเชิญได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องหนังนะครับกระเป๋าเงิน100 บาท